สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูเอกแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลย ครูเอกมีปริศนาคำทายให้เด็กๆได้ทายกันค่ะ เราลองไปทายกันดูนะคะ มาดูปริศนาแรกกันเลยค่ะ จังหวัดอะไรเอ่ย ชื่อเรียกที่ไม่มีใครไปถึงค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าจังหวัดอะไร ชื่อเรียกที่ไม่มีใครไปถึงนะคะ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่าจังหวัดอะไรคำตอบคือ จังหวัดเลยค่ะ ไปถึงไหมคะ ไม่ถึงค่ะ เพราะเลยไปแล้ว ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ชื่อว่าไฟ แต่ไม่มีควันค่ะ เอ๊ะอะไรนะ ชื่อว่าไฟ แต่ไม่มีควัน ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือ ไฟฉายค่ะ เห็นไหมคะ มีไฟแต่ไม่มีควันค่ะ <laughs> เด็กๆสังเกตแล้วยังคะ ว่าสองคำนี้ มีอะไรเป็นตัวสะกดคะคำแรกค่ะคำว่าเลย มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดคำที่สองค่ะคำว่าไฟฉายคำว่าไฟฉายก็เช่นเดียวกันค่ะ มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ทั้งคำว่าเลยและไฟฉาย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้มาตราตัวสะกดที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ คือมาตราแม่อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ มาตราแม่เกยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีคลิปความรู้เกี่ยวกับแม่เกยมาให้เด็กๆได้ศึกษาค่ะ หลังจากศึกษาคลิปความรู้แล้วนะคะ เราก็จะมาฝึกอ่านคำในมาตราแม่เกยกันต่อเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาตราแม่เกย คือคำที่ประสมด้วยสระต่างๆ และมียอยักษ์เป็นตัวสะกด น้องๆครับ เราไปดูคำ การสะกดคำ และความหมายของคำที่มีมาตราแม่เกย เป็นตัวสะกดกันนะครับ กายคำว่า กาย มาจากกอไก่ ผสมกับสระอา และมียอยักษ์เป็นตัวสะกด สะกดว่า กอ อายอ อ่านว่า กาย สาย คำว่าสายมาจากสอเสือผสมกับสระอาและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดสะกดว่าสออายออ่านว่าสาย โชย คำว่าโชยมาจากชอช้างผสมกับสระโอและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดสะกดว่าชอโอ ยออ่านว่าโชย เฉย คำว่าเฉยมาจากชอชิงผสมกับสระเอและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดสะกดว่าชอเอ ยออ่านว่าเฉย ลาย คำว่าลายมาจากลอลิงผสมกับสระอาและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดสะกดว่าลออายออ่านว่าลาย มวย คำว่า มวยมาจากมอม้าผสมกับสระอัวและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดสะกดว่า มออัวยออ่านว่า มวย เมื่อน้องๆได้รู้จักกับการแจกลูกสะกดคำในมาตราแม่เกยกันแล้วต่อไปเรามาดูความหมายกันบ้างนะครับ กายหมายถึงตัวตนของมนุษย์ที่เห็นได้ด้วยตา สายหมายถึงเวลาระหว่างเช้ากับเที่ยง โชยหมายถึงอาการที่ลมพัดอ่อนๆ เฉยหมายถึงแสดงอาการเป็นปกติไม่สนใจใยดีต่อสิ่งหรือเหตุการณ์ที่ประสบ ลายหมายถึงรูปแบบทางทัศนศิลป์ประเภทหนึ่งประกอบขึ้นด้วยเส้นเป็นสำคัญ มวยหมายถึงการชกกันด้วยหมัด
เด็กๆเห็นสัตว์ในภาพไหมคะ สัตว์ชนิดนี้คืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สัตว์ชนิดนี้ก็คือกระต่ายนั่นเอง ลองมาสะกดคำว่ากระต่ายพร้อมกันนะคะ กรอะกระ ตอายอตาย ไม้เอกตาย กระต่าย เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ สัตว์ชนิดต่อมา เด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ สัตว์ชนิดนี้ก็คือควาย ลองมาสะกดคำว่าควายพร้อมกันนะคะ ควอายอควาย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเห็นไหมคะเด็กๆ ดังนั้นคำว่ากระต่ายและคำว่าควาย จึงอยู่ในแม่เกยนั่นเองค่ะ เพราะว่าแม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำแรกคำว่า กล้วย สะกดว่า กลออัวยอกลวย ไม้โทกล้วย คำต่อมาค่ะ มอามา ไม้โทม้า ลออายอลาย ม้าลาย หออยอหอย คออาคาไม้โทค้า ขออายอขาย ค้าขาย ปอวยอป่วย ไม้เอกป่วย ต่อมาเรามาดูคำน่ารู้กันนะคะ มีคำว่า ป่วยไข้ ใส่ปุ๋ย ปุยฝ้าย สายสร้อย หอยลาย ค่ายมวย ถ้วยชา สาหร่าย ถ่ายเท ไฟฉาย ขายกล้วย ช่วยเหลือ เบื่อหน่าย จดหมาย โปรยปราย ร่างกาย บัวลอย อวยพร เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ ต่อมาลองมาอ่านคำกรสอนอ่านแม่เกยกันดูนะคะ คนไข้คนป่วย หาหมอมาช่วย รักษาให้หาย คนแก่ชรา เรียกว่าตายาย ตะวันบ่ายสาย ค้าขายเรือรวย เด็กๆลองหาคำที่อยู่ในแม่เกยดูสิคะ ว่ามีกี่คำกันนะ พร้อมแล้วมาดูเฉลยกันค่ะ มีคำว่า ป่วย ช่วย หาย ยาย บ่าย สาย ขาย และก็คำสุดท้ายคำว่ารวย เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคำมาตราแม่เกยนี่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วครูก็มีใบงานฝากให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ เราไปดูตัวอย่างใบงานกันเลยนะคะ ใบงานเรื่องมาตราแม่เกยนะคะ ใบงานวันนี้มี2หน้าเหมือนเดิมค่ะ หน้าแรกนะคะ จากภาพนะคะ มีคำในมาตราแม่เกยอยู่8คำ เด็กๆเขียนมาให้ครบนะคะ เจอไหมคะ เช่นคำว่าอะไรบ้างคะ ควาย เลื่อย ถ้วย เอ๊ะ ครูบอกไปตั้ง3คำแล้วนะคะ อีก5คำเด็กๆหาเองนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่2นะคะ เขียนคำในมาตราแม่เกย ลงในภาพให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่1คำว่าอะไรคะเด็กๆ กระต่าย ข้อที่2กล้วยไม้คำที่เหลือเด็กๆคิดเองดูนะคะ อย่าลืมนะคะคำที่คิดมาต้องเป็นคำในมาตราแม่เกยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วระบายสีให้สวยๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย